1 คลิปได้2เด้ง ได้ทั้งโฆษณาในคลิป Reels 90 นาที และโฆษณาในสตรีม 60,000 นาที แต่มีข้อแม้นะคะเพื่อนๆค่ะ วิธีการง่ายๆค่ะ เราทำคลิป Reels ใช่ไหมคะ คลิป Reels 90 นาที เวลาเราทำเสร็จแล้ว เราแชร์ให้กับเพื่อนๆเสร็จแล้ว Facebook จะแจ้งเตือนว่าให้เราสามารถแชร์คลิปนั้นให้กับเพื่อนๆได้ใช่ไหมคะ แล้วก็เข้าไปแชร์คลิป Reels 90 นาทีของเราขึ้นมา ตรงช่องที่คุณกำลังคิดอะไรอยู่ เป็นวิธี1คลิปได้2เด้งค่ะ เราก็จะได้ทั้งโฆษณาในคลิป Reels และโฆษณาในสตรีม แต่มีข้อแม้นะคะเพื่อนๆค่ะ คลิปนั้นที่เราจะแชร์มาตรงคนที่อะไรอยู่เป็นโฆษณาในสตรีม เราจะต้องมีเวลาตั้งแต่1 นาทีครึ่งเป็นต้นไปค่ะ ถึงจะได้โฆษณาในสตรีมนะคะ 1 คลิป 2 เด้ง ทั้งโฆษณาในคลิป